สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมไผ่โตออโต้คาร์ครับ
สวัสดีครับและผมบอยโตโต้คาร์ครับผม
กับช่วงคลิปรถเข้าใหม่ค่รับ
รถเข้าใหม ครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ Toyota Majesty 2.8 Premium นะครับ ปี 2020 นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับผม อ่ะพี่บอยครับ วันนี้วัตถุประสงค์ของที่เราทำคลิปเนี่ยคืออะไรครับ
ก็ต้องการให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับผมว่าที่โตโต้คาร์เราซื้อรถมาสภาพแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้านะครับผมและจะมีการเก็บงานอะไรบ้างนะครับผม
อืม ครับ อ๋อครับ
เก็บงานแบบไหนนะครับผม แล้วก็ระยะเวลาในการเก็บงาน
เท่าไหร่
วันไหนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าดูคลิปนี้จนจบจะเห็นทุกอย่างเลยนะครับผมรวมไปถึงราคาของเราด้วยนะครับ
โอเคครับ ครับผมครับ ครับ อ่ะ
สำหรับคันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับผม
ได้ครับ
ตรงนี้มาเจตตี้นะครับ ด้านหน้าที่เห็นนี้นะครับผม
อันนี้เดิมๆมาเลยนะครับ
ให้ดูเครื่องก่อนเดิมๆเลยครับเครื่องนะครับผม เครื่องนี่แห้งสะอาดดีนะครับผมจากที่ได้เห็นนะครับเนี่ยแสงยังพอมีเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
น้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมอันนี้เรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะเป็นสภาพเดิมๆอาจจะมีคราบฝุ่นเลอะๆบ้างนะครับผมนี่แต่อย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
ชัดเจนเลยนะครับผมเนี่ยเครื่องแห้งๆเลยนะครับผมเนี่ย
อืม
ฝาดำๆนี่เรียกเป็นฝาวาล์วนะครับผมประเก็นไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมเลยนะครับจุด
ครับ
mark จุดอะไรต่างๆที่เป็นสีชมพูสีฟ้าเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมหมดสีส้มอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะก็
อ๋อ
ถือว่า เครื่องยังไม่เคยผ่าฝายังไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมยังไม่เคย overhaul ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ก็คือเดิมๆจากโรงงานมาเลย
ใช่ครับแล้วก็ของเราจะไม่มีการแต่งซิ่งแต่งอะไรด้วยพวก
อืม
remap พวกอะไรเงี้ยจะไม่มีนะครับผมอ่ะ
อ่ะ ครับ
มาดูเรื่อง body โครงสร้างกันบ้างนะครับผมตัวนี้ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่จุด mark จุด
อ่ะ อืม
arc อะไรยังอยู่นะครับผมฝากระโปรงเดิมซีลเดิมเลยนะตัวนี้ซีลเดิมเลยนะครับ
ครับ
น็อตยังไม่มีขยับนะครับผมนะ นี่ ตัวนี้คานหน้าก็ยังเดิมนะครับผม arc มีนะครับผมนี่ arc จะมี2จุดตรงนี้นะครับผมนี่
ครับผม
ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับ
อืม
คานหน้าชิ้นกลางก็ยังเดิมอยู่ arc ฝั่งซ้ายก็ยังอยู่นะครับผมคานหน้าเดิมทั้งหมดคันนี้จะมี จิ้มมาหน่อยนึงแตะมานิดนึงนะครับผมด้านหน้าขวา
อืม อ๋อตรงด้านนี้นะฮะ
ช่วงใต้ไฟเนี่ยนะครับผม
นี่ถ้าเราดูรูเฉยๆนี่เราไม่รู้นะ
เราไม่รู้
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับตัวโต้คาของเราซื้อขายกันตรงไปตรงมาเราแจ้งหมดนะครับผมนิดเดียวไม่เยอะนะครับผมคานหน้าอะไรยังเดิมอยู่ฝากระโปรงยังเดิมอยู่ด้วยซ้ำนะครับผม
อืม ครับ โอเคครับ
มีแตะหน้าฝั่งขวาใต้ไฟมานิดนึงนะครับเบียดมานะครับผมเล็กน้อยนะครับผมตัวนี้ถือเป็นเรื่องปกติไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างหลักใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ครับ อืมครับ
มาเรื่องการเก็บงานกันบ้างนะครับผมรอบนอกรถสีดำนะครับผมก็
ครับ
อย่างเงี้ยสะเก็ดหินที่เห็นเป็นจุดเล็กๆอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำสีให้ใหม่
อ๋อ เล็กน้อยมากเลยครับเนี่ย
เนี่ย ใช่ครับเล็กจริงๆนะครับ
ฮะใช่นิดเดียวเอง
แต่พอเวลาเป็นรถสีดำแล้วบางทีมันจะชัดไงนะครับผมนะตัวนี้เราจะเก็บงานให้นะครับผมเนี่ย
อ๋อ ครับ
พวกนี้สะเก็ดหินทั้งนั้นเลยนะครับ
อืมอันนี้เราทำเพื่อความสวยงาม
ทำเพื่อความสวยงามแหละนะครับผมเนี่ยถึงบอกว่าลูกค้าจะได้เห็นว่าบางทีมันเจอคำถามไม่ได้บางทีถ้าเจอบ่อยครับทำสีมาไหมทำเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยให้ดูเลยนะครับผม
โอเคครับ อืม โอเคลูกค้าได้ดูคลิปแล้วตัดสินใจง่ายขึ้น
นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็จะมีผิวของแลกเกอร์ลอกเห็นไหมฮะ
อ่าครับ
เนี่ยตรงนี้นะครับผมเป็นลักษณะของแลกเกอร์ลอกแล้วก็ตรงนี้เป็นสะเก็ดหินนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวตัวนี้เราก็ทำสีให้ใหม่เนาะเอา ยางนะครับผมตัวนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะครับผมดอกหนาดอกเต็มเหมือนใหม่นะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นยางปี 2024 กู๊ดเยียร์นะครับผม
อ๋อโอ้วันนี้ก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ
ไม่มีกินข้างกินในกินนอกเลยนะครับผมนี่พยายามดูอยู่นะครับ
ครับ
ร่องลึกเสมอกันนะครับผมตัวนี้ก็ 3-4 หมื่นโลลูกค้าใช้ได้สบายๆนะครับผม
อืมคุ้มเลย
มาดูสีกันบ้างนะครับผมด้านข้างต่อนะครับผมเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยสะเก็ดหินเห็นไหม
อืมครับ
จุดเล็กๆเล็กๆนี่ครับพวกนี้สะเก็ดหินนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ทำสีให้ใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ทำสีให้ใหม่มาดู body ด้านข้างกันบ้างนะครับผมก่อนจะไปดู body ด้านข้างเดี๋ยวพาชมภายในนิดนึง ภายในผ้าหลังคา เรื่องมันจะบนลงล่างเลยนะครับผมก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยดีนะครับผมตัวนี้ไม่มีคราบอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยเบาะด้านหลังเนี่ยตั้งแต่ไล่จากหลังเบาะคนขับผู้โดยสารไปเนี่ยถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยน่าจะไม่ค่อยได้มีคนได้นั่งจะมีเพียงเบาะคนขับนะครับผมมีเบาะคนขับเท่านั้น
อืม
ที่เราจะมีการเก็บงานนะครับผมมีสีแตกมีอะไรบ้างนะครับผม
อืม
เนี่ยหนังยับยับย่นย่นพวกนี้เดี๋ยวเรา ทำเบาะหนังให้ใหม่ทั้งตัวเลยครับ
อ๋อก็คือ
ที่นี่ไม่มีพ่นนะถามว่า
ครับ
วิธีการเก็บให้มันเรียบร้อยมียังไงว่าบางคนมีพ่นแต่เราจะไม่พ่นนะครับผมตอนนี้เราใช้วิธีเปลี่ยนหนังให้ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูหน่อยนะพวงมาลัยเอาพวงมาลัยมีสึกหน่อยนึงถลอกนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้
อืมอันนี้เราเปลี่ยน โอเคครับ
หุ้มพวงมาลัยให้ใหม่เลยหุ้มด้วยหนังใหม่ใช้หนังหุ้มเลยนะครับผมเช่นกันนะครับผมไม่พ่นไม่อะไรมาละ
อื ม
หุ้มไปเลยนะครับผมอย่างอื่นคอนโซลเพดานสวยงามดีนะครับผม นะครับนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักมาดูในเรื่องของ body ด้านข้างกันนะครับผมนี่ ตัวนี้ อาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมอาร์คเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย
ยุ
ไม่มีเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผมซับนงซับในเดิมนะครับผมไม่มีการพ่นซับในนะครับ สังเกตได้ยังไงพวกสีไม่มีเหลื่อมล้ำสติกเกอร์น็อตต่างๆนี่ไม่มีการขยับ
ครับ
นะครับผมเพราะว่าสติกเกอร์ในพวกนี้มันลอกไม่ได้
อืมก็คือเดิมๆมาเลย
เดิมๆมาเลยนะครับผมสติกเกอร์เหล่านี้ลอกไม่ได้ ถ้าสีมีไปเหลื่อมล้ำแสดงว่ามีการ เคาะหรือซ่อมทำสีนะครับผมปกติเขาไม่ทำกันนะครับผมด้านในซับในนะครับ
อืม ครับ
นี่อย่างนี้นะครับ ก็เดิมอีกเช่นกันนะครับผมนี่
ครับ
เหมือนกับบานหน้าเลยนะครับ ประตูสไลด์ฝั่งขวาน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับผมในจุดนี้นะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นยึดประตูสไลด์ด้านขวานะครับผมก็ สันน็อตเดิมนะครับผมไม่มีการขยับนะครับ มาดูเรื่องของสีด้านท้ายกันบ้างนะครับ ฝาท้ายนะครับผม กันชนหลังนะครับ ตัวเนี้ยจะมี แตะด้านท้ายมาหน่อยนะครับ
อ๋อ
กันชนจะมีการซ่อมทำสีมานะครับผมของเดิมนะแต่ดูไม่ออกหรอกนะครับผมแต่เราแจ้งให้ทราบไว้เฉยๆนะครับ
ครับ ใช่นี่ ยังไม่เห็นรอยเลยนะพี่
ไม่มีครับนะครับผมเขามีการซ่อมมาแล้วนะครับผมแล้วก็
ใช่
น็อตฝากระโปรงฝาท้ายอะไรพวกนี้ยังเดิมหมดนะครับผมซีลเดิมอาร์คเดิมนะครับนี่ ซีลเดิมอาร์คเดิมนะครับผมยังจะสามารถที่แบบว่า คือมันแตะจริงๆแตะแค่กันชนจริงๆนะครับผมไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ
ครับ
เล็กน้อยมากนะครับผมซีลเดิมอาร์คเดิมนะครับผมเนี่ยจะเห็นอาร์คอยู่นะครับ
ครับ
ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับผมเนี่ยอาร์คจะมีอาร์คอยู่ ซีลตัวนี้ก็เดิมนะครับผมเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
body นะครับผมตัวเนี้ยนอกจากที่ผมพาดูในคลิปนี้แล้วนะครับผมเรายังมีการ
ครับ
ตรวจจากบริษัทกลางนะครับผมบริษัทนอกอย่าง
อืม
Go Inspection นะครับผมซึ่งเขามาตรวจเรื่องสภาพ
ครับ
body โครงสร้างหลักให้กับเราอยู่แล้วนะครับผม
อ๋อ
เราจ้างมาเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นภาพได้สบายใจนะครับ
ก็คือ
สามารถมาติดต่อขอดูได้นะครับผมรถใหญ่ๆอย่างนี้ลูกค้าไปจ้าง
ครับ
เขาไปดูนี่เสีย 4-5,000 มีอยู่แล้วถึง 5-6,000 ด้วยนะครับผมตัวใหญ่
อ๋อที่แบบว่าไปจ้างตรวจให้อะไรเงี้ยครับพี่
ใช่ก็เราดูรถไม่เป็นใช่ไหมตัวนี้เรามีใบ
ใช่ใช่
cer ออกให้เหมือนกันนะครับผมเพราะของเราจะมีระบุในสัญญาให้ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อันนี้รับซื้อคืน
โอ้
100%
ครับผม
นะครับผม ลูกค้าสามารถนำรถไปเช็คตรงเช็คศูนย์ได้หมดนะ
อืม
ซื้อรถกับเรานะครับผมมาดูเรื่องของสีกันต่อสะเก็ดหินนะครับ
ครับ
ด้านข้างเห็นไหมฮะ
โหรอยเล็กมาก
เล็กจริงๆครับถ้าปลายปากกานะครับผมเนี่ย
ใช่
นะครับ
แต่สีดำมันจะเห็นชัดนะพี่นะ
ใช่มันเป็นสีดำอย่างนี้ขีดข่วนอย่างเงี้ยนะครับผม
อ่า
ขีดข่วนถลอกถลอกเนี่ยสะเก็ดหินนะครับผมประตูสไลด์เนาะเนี่ย ขีดข่วนบางๆนะครับผมด้วยความเป็นรถสีดำนะครับผมเนี่ยรักยิ้มนะครับ โอเคเอาเดี๋ยวมาดู โครงสร้างด้านซ้ายกันบ้างนะครับผม นี่ ด้านซ้ายก็เดิมทั้งหมดนะครับผมเดิมทั้งหมด นี่นะครับ
โหนี่ยังเดิมๆเลยนะสวยเลย
ใช่ครับผมเรียงเม็ดเดิมจากโรงงานผลิตออกมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม
ครับ
ไม่มีข้อซ่อมทำสีแต่อย่างใดทั้งประตูหน้าซ้ายแล้วก็ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายด้วยนะครับผม confirm กันไปตามนี้เลย
นะครับ เรื่องตัวถังเรื่องอะไรเนี่ยก็คือผ่านแน่นอน
ผ่านแน่นอนนะครับผม
โอเคครับ
ต่อไปมาเรื่องของการทำสี
ครับ
เราบอกแล้วไล่ดูมาสะเก็ดหินขีดข่วนรอบคันอย่างนี้ครับสำหรับเรื่องสีนะครับผมก็ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลนะตัวนี้เราทำให้ใหม่ทั้งคันเลย
ครับ อืม
ใช้ 2K แห้งช้าอย่างดีเลยนะครับผม 1K แห้งเร็วเราไม่ได้ใช้นะครับผมเรายอมจ่ายแพงเพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดไปนะครับผมพวกนี้ก็มาตรฐาน
อื ม ครับ ครับ
2K นี่มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตเลย
อ๋อสีเกตโรงงานเลย
นะครับผม ใช่ครับผมพวกซุปเปอร์คาร์พวกอะไรต่างๆนี่นิยมใช้กันเพราะคุณสมบัติของเขาแลกเกอร์เขาจะแข็ง
ครับ
นะครับผมทนทานกับพวกหินอะไรพวกนี้ถ้าไม่แรงจริงๆเอาเขาไม่ลงนะครับผมพวกสะเก็ดหินหรือว่าน้ำมันเบรกหรือว่าพวกเติมน้ำมันหกอะไรพวกนี้ขี้นกอะไรเนี้ย
อืม อืม ครับ
ทำลายอะไรเขาไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าก็จะได้สีตัวนี้ไปนะครับผมเป็นสี
ครับ
2K นะครับผมจากเรานะครับผม
ดีเลยครับอย่างนี้
ครับคุณไผ่เดี๋ยวเนี่ยเราพาดูชมรถกันหมดแล้วภายนอกภายในเดี๋ยวจะต้องมีการทดสอบลองขับด้วยนะ
ครับ ได้ครับผม
test ระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างเกียร์ต่างๆกันด้วยนะครับผมว่า
อ่าครับ
จะต้องสมบูรณ์ไหมต้องมีการแก้ไขอะไรหรือเปล่า
อืม ครับผม
อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับผมว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยครับ
ได้ครับ ไป
ครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในรถที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเช็คระบบต่างๆนิดนึงนะครับผมที่อยู่ในรถนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม
ครับ
สัมผัสได้นะครับผม
อื ม
FM AM เลือกได้นะครับผมมาเสียงดังโอเค
ครับ
multifunction ใช้ได้นะครับผมกระจกไฟฟ้าต่างๆใช้ได้นะครับ
อืม
โอเค ประตูสไลด์ใช้ได้นะครับผม โอเค ระบบต่างๆปกติสมบูรณ์ดีนะครับผมเราเช็คดูก่อนเผื่อเราเจออะไรที่มันไม่ปกติเราจะได้แก้ไขทันเอากล้อง 360 องศาใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับผม อ่าโอเคครับ
เพราะว่าจริงๆก่อนสมมุติลูกค้ามาจองรถกับเราเนี่ยก่อนออกเราก็มีการตรวจเช็คให้อีกรอบนึงอยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
เดี๋ยวเราไปลองขับขี่ดูสมรรถนะกันนะครับ เงียบนะครับผมผ่านหลุมผ่านร่องน้ำผ่านระนาดมาถือว่าเงียบนะครับผมยังไม่มีเสียงผิดปกติ
นิ่มเลย
แทรกเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
พ้นไหมเนี่ย ปัดน้ำฝนได้ใช้ละฝนตกกำลังตกเลยนะ
ตกตอนลองรถพอดีเลยนะครับ
เงียบนะเงียบ
ครับ
เดี๋ยวไปลองทดสอบความเร็วกันหน่อยนะครับผมทน กำลังเครื่องดีนะครับผมเนี่ยเหยียบออกมาเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ครับ
เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับผมไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ
ครับ
ขึ้นคอสะพานอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคโช้คไม่โยนไม่ย้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปใช้ความเร็วตรงตัดใหม่อยากจะฟังเสียงหอนของเฟืองท้ายหน่อยมีหอนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เข้าซ้ายตัดใหม่
ครับ
ครับถือเป็นโอกาสดีเลยนะครับนี่ได้ลองในถนนลื่นๆด้วยเลยนะครับผม
อืมครับ
ฝนกำลังตกเลยครับนะครับ
ครับ
ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่100นะครับผม100เนาะ ก็ถือว่า ปกติดีนะครับผม
ครับ
เฟืองท้ายไม่ดัง ยางไม่ดังลูกปืนล้อไม่หอนนะครับ
ครับผม
เสียงความผิดปกติต่างๆไม่มีแทรกขึ้นมานะครับผม
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ถือว่า confirm ให้เลยนะครับผมใครได้ไปใช้ก็ ใช้จริงๆไม่ผิดหวังไม่ต้องซ่อมอย่างแน่นอนครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่บอยหลังจากที่เราไปทดลองขับขี่มา
ครับผมก็ต้องบอกว่าสภาพการขับขี่สมบูรณ์ปกติดีนะครับผมเครื่องยนต์เสียงเพราะนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกรถที่มันไม่ได้ผ่านการซ่อมการโอเวอร์ฮอลมาเท่ากับว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับผม
ครับ ครับ
เครื่องปกตินะครับผมเกียร์ปกติเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับผม รวมไปถึงยางไม่ดังด้วยนะครับผมยางไม่ดังแล้วก็ช่วงล่างต่างๆเงียบนะครับผมไม่มีเสียงผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมาเลยถือว่าสภาพพร้อมใช้งานครับ
ครับ ครับ โอเคครับผมสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Majesty นะครับ 2.8 Premium ปี 2020 นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับผมวันนี้โตโต้คาร์ของเรานะครับจัดราคาโปรโมชั่นครับอันนี้เป็นราคาก่อนเก็บงานนะครับผมอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะครับผมราคานี้หลังจากเก็บงานแล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นได้นะครับผมแล้วคันนี้ กำหนดเสร็จ เมื่อไหร่ครับพี่เก็บงาน
อยู่ที่ 14 นะครับผม 14 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับผม
ครับ
ทุกขั้นตอนการผลิตระหว่างที่เรากำลังผลิตเก็บงานเก็บอะไรอยู่เนี้ย
ครับ
ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาดูได้นะครับผมทำนัดกันเข้ามาดูได้เลยผมเก็บสีอยู่ลูกค้าก็มาดูได้นะครับผมพาช่างมาทดสอบมาลองขับนำรถเราไปเช็คศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อ๋อ
ยินดีเลยครับลูกค้า
โอเคครับผมและที่โตโต้คาร์ของเรานะครับยังมีรับประกันหลังการขายนะครับเครื่องยนต์และเกียร์ให้2 ปี 20,000 โลเริ่มต้นนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0837777747 นะครับแล้วก็ 0837777757 นะครับผมวันนี้ไผ่โตโต้คาร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ